PM2.5 เมื่อเช้าขับรถมาก็โอ้โหแบบ ขมุกขมัวมากเลยรัฐมนตรีสั่งการอะไรยังไงบ้างคะ
ครับต้องเรียนคุณบุตรและท่านผู้ฟังนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยนะครับช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยสถานการณ์ PM 2.5 นั้นเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายกับสุขภาพพอสมควรนะครับเหตุก็เพราะว่าอากาศความกดทางตอนเหนือเนี่ยลงมาทำให้อากาศในเหนือกรุงเทพมหานครนั้นเนี่ยไม่มีความเคลื่อนไหวก็ทำให้ปริมาณ PM 2.5 ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่สามารถกระจายออกไปอยู่ตามพื้นที่ต่างๆได้ก็เกิดการสะสมตัวขึ้นมานะครับ
ค่ะ
จากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางกระทรวงทรัพย์เราก็ได้ขอความร่วมมือนะครับแล้วก็แนะนำข้อเสนอไปยังทางกรุงเทพมหานครนะครับในการที่จะขอให้พี่น้องประชาชนบางส่วนหรือว่าในส่วนของกระทรวงทรัพย์เองนะครับ work from home นะครับเพื่อลดปริมาณ จราจรบนท้องถนนนะครับแล้วก็ให้กวดขันกับบริเวณที่ก่อสร้างทั่วกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อที่ให้ดูถึงเรื่องความสะอาดแล้วก็รถราที่เข้าในบริเวณไซต์ก่อสร้างนะครับที่พูดถึงเรื่อง work from home เนี่ยเพราะต้องเรียนคุณบุตรและท่านผู้ฟังว่า
ค่ะ
ปริมาณ PM 2.5 ในกรุงเทพมหานครประมาณ 70% เนี่ยเกิดจากเครื่องยนต์บนท้องถนนนะครับ
อืม
ดังนั้นการที่เราลดปริมาณรถยนต์บนท้องถนนเนี่ยมันจะทำให้ปริมาณ PM 2.5 เนี่ยลดลงไปอย่างนัยสำคัญ ถ้าลองเทียบกันเมื่อสัก2ปีที่แล้ว นะครับช่วงนี้2ปีที่แล้วเนี่ยประเทศไทยอยู่ในช่วงปิดของโควิดควอรันทีนกัน 100% เลยนะครับช่วงนั้นเนี่ยอากาศในกรุงเทพมหานครใส
ค่ะ โหอากาศดีดี
ฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นแล้วว่ามันเกิดมาเนี่ยก็เพราะมีรถเต็มท้องถนนทำให้ PM 2.5 กลับมาใหม่ดังนั้นทางกระทรวงทรัพย์ก็แนะนำนะครับให้พี่น้องประชาชนที่เป็นเจ้าของเครื่องยนต์รถยนต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยนะครับให้บำรุงรักษาเครื่องยนต์ของท่านให้อยู่ในสภาพดีเพราะว่าเครื่องยนต์ยิ่งสะอาดเครื่องยนต์ยิ่งได้รับการดูแลเท่าไหร่เนี่ยการเผาไหม้ก็จะสมบูรณ์แล้วก็เกิดปริมาณ
ค่ะ
PM 2.5 น้อยลงนะครับนอกจากนั้นเองได้ยังกำชับไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดรอบๆกรุงเทพมหานครในเขตปริมณฑลนะครับให้เข้มงวดเกี่ยวกับเรื่องการเผาไหม้ในที่โล่งนะครับการจะเอารถนำเข้ามาในเขตกรุงเทพมหานครให้มีความเข้มงวดเกี่ยวกับการตรวจควันดำต่างๆเหล่านี้นะครับก็เป็นมาตรการที่เราได้กำลังเร่งดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะครับ
ค่ะสถานการณ์เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ไป นานแค่ไหนอะรัฐมนตรีคะ
ตอนวันนี้นะครับวันนี้สถานการณ์ดีขึ้นกว่าเมื่อวานนะครับแล้วก็จากที่ดูจากสภาพอากาศนะครับถ้าหากว่ามีการถ่ายเทของจุดความทำโทษครับเรื่องความกดอากาศเนี่ยนะครับมีอากาศถ่ายเทได้เมื่อไหร่นะครับพอลมพัดเมื่อไหร่
ค่ะ
PM 2.5 ก็จะถูกพัดกระจายออกไปบางคนก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมรัฐบาลทำได้เพียงเท่านี้หรือต้องเรียนว่าแนวทางแก้ไข PM 2.5 ในระยะยาวเนี่ยคือเร่งสร้างระบบรถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานครให้มีเครือข่ายให้มีความครอบคลุมมากขึ้นนะครับส่งเสริมให้มีการใช้รถยนต์สาธารณะให้มากขึ้นเพื่อที่จะใช้รถยนต์ส่วนตัวน้อยลงเพราะว่าอย่างที่ผมได้เรียนเบื้องต้นว่า PM 2.5 โดยส่วนใหญ่ในกรุงเทพมหานครนั้นเนี่ยมาจากรถยนต์ส่วนตัวที่เราใช้กันอยู่นะครับ
ค่ะแต่ว่าปัญหาส่วนหนึ่งก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีบอกก็คือว่าเอาตรงๆว่าทุกวันนี้เนี่ยถึงจะมีแต่ว่ามันเชื่อมโยงไม่ได้คนที่จะเดินทางเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาพึ่งแท็กซี่พึ่งอะไรแล้วแท็กซี่ดิฉันเนี่ยอย่างเมื่อวานที่ฉัน จะไปรวมรถกับเพื่อนจะไปทานข้าวกัน
ครับ
โอ้โหรอแท็กซี่นานมากอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลจะต้องเร่งดำเนินการนะครับการเชื่อมโยงระบบขนส่งทั้งทางรางทางรถและทางเรือนะครับการที่ให้มีระบบการขนส่งที่ครอบคลุมในบริเวณกรุงเทพมหานครนั้นเนี่ยจะช่วยลด ปริมาณ PM2.5 แล้วก็คุณภาพอากาศนะครับพัฒนาคุณภาพอากาศในกรุงเทพมหานครได้อย่างเป็นรูปธรรมแต่ว่าขณะนี้ผมเชื่อว่ารัฐบาลก็กำลังหาแนวทางนะครับแต่ว่าในส่วนตัวผมเองนะครับแนวทางการทำงานถ้าหากว่าได้มีโอกาสทำงานต่อเนื่องนะครับเราก็จะผลักดันให้มีการ ขยายเครือข่ายนะครับระบบขนส่งสาธารณะให้มีความเชื่อมต่อกันให้เรียกว่า seamless นะครับ
ค่ะอันนี้เราประสานกับทางตอนนี้เนี่ยมีข่าวว่ามีคนเริ่มป่วยมีการประสานกับทางกระทรวงสาธารณสุขอะไรยังไงไหมคะ ในการดูแลด้วย
ในส่วนนี้เราได้ ให้คำเตือนนะครับพี่น้องประชาชน ทุกๆระยะว่าสภาพอากาศในช่วง3วัน5วัน7วันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรเพื่อที่จะสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเตรียมหน้ากากนะครับงดกิจกรรม กลางแจ้งนะครับหรือว่าถ้าหากเป็นไปได้นะครับอย่างเช่นกรณีของกระทรวงทรัพย์ในขณะนี้เราได้เริ่มมาตรการ work from home ถึงประมาณ 60% นะครับของข้าราชการก็จะสามารถลดปริมาณรถยนต์บนท้องถนนไปได้ณระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะแต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยระยะยาวอย่างที่บอกนอกจากเรื่องของระบบต่างๆแล้วเนี่ยการดิวกับประเทศเพื่อนบ้านอันนี้นี่ หรือว่าเพื่อนบ้านไม่เกี่ยวเป็นเพราะว่า รถล้วน
ถ้าในกรุงเทพมหานครเนี่ยรถอย่างเดียวเลยครับส่วนใหญ่เลยนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นในเขต17จังหวัดภาคเหนือหรือว่าบางส่วนของภาคอีสานทางภาคตะวันออกนะครับหรือว่าทางภาคใต้ก็อาจจะได้รับอิทธิพลจากประเทศเพื่อนบ้านซึ่งในกรณีของ
อืม
transboundary pollution เนี่ยอันนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือการที่ต้องประสานกับสำนักงานเลขาธิการอาเซียนนะครับให้ประสานไปยังรัฐบาลของประเทศที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางด้านเหนือหรือทางด้านใต้นะครับ
ค่ะพูดถึงเรื่องฝุ่นตรงนี้เนี่ยนโยบายของพรรคยังไงคะ
ต้องเรียนว่าเมื่อสักครู่นะครับผมได้พูดถึงว่าแนวทางการ ทำงานของพรรคชาติไทยพัฒนาในกรุงเทพมหานครนะครับเราต้องเน้นให้มีการขยายเครือข่ายขนส่งมวลชนให้มีความครอบคลุมเข้าถึงและเท่าเทียมนะครับการเชื่อมต่ออย่างไร้ตะเข็บของภาครถภาคเรือนะครับรวมถึงภาครางนะครับให้มีการเชื่อมต่อกันตามฮับใหญ่ๆเพื่อที่ว่าพี่น้องประชาชนจะได้สามารถเดินทางออกจากบ้านเรือนแล้วก็มีการมี feeder นะครับเข้ามาที่ฮับใหญ่ๆแล้วก็ต่อเนื่องไปยังไม่ว่าจะเป็นทางรางทางเรือนะครับหรือทางรถได้มีความอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะได้ลดปริมาณการจราจรบนท้องถนนนะครับ
ค่ะที่ถามนี้คุณผู้ฟังเรื่องของเรื่องคือดิฉันเนี่ยแอบเห็นคุณวราวุธ ติดป้ายมีหน้าคุณวราวุธแล้วก็มีการติดเรื่องของนโยบายเหมือนสนใจพื้นที่กทมยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีแผนที่จะส่งผู้สมัครลงในเขตกรุงเทพมหานครครับในขณะนี้เองก็ได้มีการพูดคุยนะครับกับผู้สมัครอยู่ณจำนวนหนึ่งเพราะอยู่ในขั้นตอนที่ในช่วงนี้เนี่ยมีการโยกย้ายถ่ายเทของผู้สมัครนะครับว่าที่ผู้สมัครสสเป็นจำนวนมากพรรคชาติไทยเองนะครับก็ได้รับความสนใจจากผู้สมัครมาพอสมควรในการที่จะทำงานในเขตกรุงเทพมหานครนะครับก็หวังว่าเราจะสามารถปักธงในกรุงเทพมหานครเพื่อรับใช้พี่น้องชาวกรุงเทพได้เพราะว่าแนวทางการทำงานของพรรคชาติไทยพัฒนาตลอด3ปีกว่าที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแก้ปัญหาเรื่อง
อืม อ๋อ ค่ะ
climate change หรือการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศนั้นเนี่ยเป็นการตอบโจทย์สำหรับคนกรุงเทพโดยเฉพาะเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องป้องกันไม่ให้น้ำทะเลหนุนสูงขึ้นนะครับเรื่อง คาร์บอนเครดิตนะครับแล้วก็เพื่อความยั่งยืนนะครับการเร่งสร้างพื้นที่สีเขียวหรือแม้แต่การที่ในขณะนี้มีรถเมล์บางส่วนเนี่ยที่ได้เปลี่ยนเป็นจากเครื่องยนต์สันดาปภายในเป็นเครื่องยนต์รถยนต์ไฟฟ้า EV 100% นั้นเนี่ยก็เป็นผลพวงโดยตรงจากการที่ตัวผมเองนะครับในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์เนี่ยได้ดำเนินการภายใต้กรอบข้อตกลงปารีสข้อ 6.2 เซ็นสัญญากับสวิตเซอร์แลนด์เมื่อปีที่แล้วนะครับจนทำให้วันนี้รถเมล์ในประเทศไทยเนี่ยในกรุงเทพมหานครเริ่มต้นที่ประมาณ500คันและจะจบที่ประมาณเกือบ 5-6 พันคันที่อยู่ในกรุงเทพมหานครทั้งหมดเนี่ยเปลี่ยนสภาพจากรถเครื่องยนต์สันดาปภายในเป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้า 100% นะครับ
อืมเพราะว่าดิฉันยังเห็นมีบางคันควันดำอยู่เลยอ่ะ
อีกไม่นานครับคุณบุตร
วันนั้นที่เขาตรวจอ๋อ
อีกไม่นานครับคุณบุตรเม
อ๋อื่
อโครงการนี้ดำเนินการเสร็จสิ้น 100% นะครับเราจะไม่เห็นรถมีควันดำในกรุงเทพอีกต่อไป
อืม
นี่คือการทำงานของชาติไทยพัฒนาแล้วก็เป็นการที่เรามีความตั้งใจจริงนะครับในการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตมอบสิ่งดีๆให้กับคนกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะ ค่ะที่ถามนี้คุณฟังเพราะว่าคุณวราวุธเนี่ยหมวกอีกใบหนึ่งนอกจากเป็นรัฐมนตรีแล้วเนี่ยก็เป็นหัวหน้าพรรค ชาติไทยพัฒนา
ชาติไทยพัฒนาครับผม
ค่ะ ซึ่งแปลว่า มี คนที่ พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยพูดเหมือนว่าจะปักธงแสดงว่าผู้สมัครนี่ก็ต้อง
ถูกต้องครับ
เป็นสสอดีตสสหรือเป็นไงถึงมั่นใจขนาดนั้นแล้วจะเปิดตัวเมื่อไหร่ยังไงฮะ
อาทิตย์หน้าก็จะมีเปิดอยู่ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีมาเข้ามาเรื่อยๆต้องเรียนว่าวันนี้พรรคชาติไทยพัฒนาเราได้รับความสนใจแล้วก็ต้องให้ขอบคุณนะครับหลายท่านนะครับให้เข้ามาทำงานร่วมให้เกียรติมาทำงานกับพรรคชาติไทยพัฒนาไม่ว่าจะเป็นในฐานะกรรมการยุทธศาสตร์ในฐานะที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานะครับและอีกในหลายๆส่วนซึ่งวันนี้เราเรียกว่าหลังจาก
อื ม
rebranding แล้วนะครับการตอบรับของสังคมการที่เรามีบุคลากรต่างๆเข้ามาทำให้ตัวผมเองมั่นใจครับว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเราจะสามารถปักธงในกรุงเทพมหานครแล้วก็เป็นหนึ่งในตัวแทนที่จะรับใช้พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
แปลว่าจะมีเซอร์ไพรส์เหรอคะหมายถึงว่าจะมีคนที่มาที่เราจะรู้จักไหม
ผมคิดว่าน่าจะรู้จักนะครับแต่ว่าก็ จะฮือฮาหรือว่าจะ big name ขนาดไหนผมคิดว่าทางสังคมคงต้องเป็นคนตัดสินนะครับ
แต่ว่าก็คุยกันเรียบร้อยพอเปิดตัวแน่นอนในสัปดาห์หน้าใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับวันอังคารที่จะถึงนี้ครับจะมีการเปิดตัวแน่นอนครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆอีกนะครับแต่ว่าก็จะเป็นในหลายๆพื้นที่นะครับในกรุงเทพมหานคร
เอาจริงๆจะส่งทุกเขตเลยเหรอคะ
อ๋อไม่ทุกเขตครับเพราะว่าเราไม่ใช่พรรคใหญ่นะครับแล้วก็เราเรียกว่าขอเป็น
หรือยังไงคะ ค่ะ
sniper เอาที่เราชัวร์หรือมั่นใจหรือว่าสามารถได้คะแนนช่วยพรรคได้เป็นกอบเป็นกำก็จะส่งลุยเต็มที่ในเขตต่างๆนะครับ
เอาคร่าวๆสักกี่เขตคะท่านรัฐมนตรีคะ
ถ้าเป็นผู้สมัครเนี่ยผมคิดว่าจาก33เขตกรุงเทพมหานครผมว่าน่าจะมีประมาณ15 ถึง 20 เขตที่เราสามารถ้ส่งได้นะครับ
โอ 15 ถึง 20แต่เมื่อกี้รัฐมนตรีบอกดิฉันว่า คือกะจะเจาะได้นี่ถึง15เลยเหรอ
โอ้ไม่ถึงครับไม่ถึงครับว่าถ้าได้มา2คน3คนก็ดีใจแล้วเพราะว่าครั้งล่าสุดที่พรรคชาติไทยพัฒนาสามารถรับใช้พี่น้องชาวกรุงเทพได้ก็คือในเขตดอนเมืองนะครับสมัยนั้นคือคุณแบมกนิษฐา
ค่ะ
ลิ้วเฉลิมวงศ์นะครับ
ค่ะสมัย
แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ใช่ครับไม่แน่ครับอีกในอนาคตเราอาจจะได้มีโอกาส
น้องแบม มีพี่ปิ๊กตอนนั้นพี่ปิ๊กปวีณาด้วยไหมคะ
พี่ปิ๊กด้วยครับ
ค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้นะครับพอพ่อบรรหารไม่อยู่นะครับเราก็ยังมีความตั้งใจในการที่จะมารับใช้พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครในหลายๆมิตินะครับ
ค่ะที่ตั้งเป้าไว้นอกจากพื้นที่กรุงเทพแล้วเนี่ย ที่รัฐมนตรีวราวุธตั้งเป้าไว้นี่
ครับ
ที่ไหนเอาไม่ต้องบอกที่ไหนแต่ว่าเห็นวันนั้นพูดเรื่องตัวเลขนี้เราตั้งเป้าไว้กี่เขตคะ
ไม่ต่ำกว่า25คนคือเขตเนี่ยยังตอบลำบากนะครับว่าจะกี่เขตแต่ว่าภาพรวมเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ไม่ต่ำกว่า25คน
ค่ะ
แต่ว่าอย่างเขตที่
แปลว่าพรรคก็ต้องเสนอชื่อนายกพูดง่ายๆ
เราทำงานอย่างเต็มที่ก็ ถูกต้องครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณท่านนิกรจำนงนะครับท่านผู้อำนวยการพรรคที่เสนอชื่อคือการขั้นตอนการที่พรรคการเมืองจะเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยภายในพรรคเองจะต้องมีการรับฟังความเห็นขอความเห็นจากเหล่าสมาชิกก่อนว่าควรจะเสนอใครแล้วก็ทางคณะกรรมการบริหารพรรคก็จะมาประชุมกันแล้วก็ตัดสินว่าจะส่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยกี่คนและเป็นใครบ้างในขณะนี้เราอยู่ในขั้นตอนการขอรับฟังความเห็นจากมวลเหล่าสมาชิกชาติไทยพัฒนาทั่วประเทศว่ามีความคิดว่าควรจะส่งใครเป็นแคนดิเดตนายกนะครับของพรรคชาติไทยพัฒนาแล้วก็วันอังคารที่จะถึงนี้ก็จะมีการประชุมคณะกรรมการบริหารเคาะกันว่าจะเสนอชื่อใครนะครับและเสนอกี่คน
ค่ะ ค่ะ ก็คืออังคารนี้นอกจากเปิดตัว ว่าที่ผู้สมัครแล้วก็จะมีเปิดตัวแคนดิเดตนายก
แคนดิเดตนายกด้วยเช่นกันถูกต้องครับ
แล้วคุณวราวุธไม่เป็นเอง มีคนอื่นอีก หรือยังไงฮะ
วันนี้รู้สึกว่าคุณนิกรจำนงนะครับผอ.พรรคเนี่ยก็ได้เสนอชื่อผมเป็นหนึ่งในแคนดิเดตซึ่งก็คงจะได้มีการพิจารณากันในวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับ
ค่ะ ส่วนตัวพร้อมแค่ไหนฮะเพราะว่านี่บิ๊กเนมนี่รุ่นใหญ่งั้นเลยนะที่คุณวราวุธจะต้องแข่งอย่างเช่นท่านพลเอกประวิตรท่านพลเอกประยุทธ์ พี่หนูอนุทิน
อ๋อครับ
นี่เด็กสุดเลยนะเนี่ยเด็กสุดเลยนะน้ำตีท็อป
ต้องเรียนว่า ต้อง เรียนว่าถ้าด้วยวัยวุฒินั้นเนี่ยผมคงมิหาญกล้าผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ถ้าพูดถึงศักยภาพในการทำงานรับประกันคุณบุตรและท่านผู้ฟังได้ครับวราวุธศิลปอาชาไม่แพ้ใครแน่นอนครับ
ก็จริงๆแล้วเราก็พร้อมไหมเอาตรงๆก็จริงๆว่าแล้วดิฉันก็เห็นคุณวราวุธตั้งแต่
พร้อม
เดี๋ยวเขาก็รู้อายุเราเนาะ
ตั้งแต่คุณบุตรเห็นผมตั้งแต่ยังเด็กๆเลยนะฮะคุณบุตร <laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือ
ซึ่งต้องเรียนว่าถ้าต้องทำงานให้กับประเทศชาติเราไม่เคยถอยครับชาติไทยพัฒนาไม่เคยถอยที่จะทำงานให้กับประเทศชาติไม่ว่าจะใส่หมวกใบไหนก็ตาม
ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยพื้นที่ หลายจุดโดยเฉพาะภาคกลาง แล้วก็เหนือล่างอะไรนี่ดูเหมือนว่าพลังประชารัฐเอ่ยภูมิใจไทยเอ่ย รว
รวมไทยสร้างชาติ
มไทยสร้างชาติ เนี่ย
ใช่ครับชื่อเยอะมากครับตอนนี้
ชื่อเยอะมาก เขาช่วงชิงกันอยู่แล้วนี่รู้สึกว่าเฉียดมาแถวเขต
ครับ
ของพื้นที่ชาติไทยพัฒนาด้วยเนี่ย เรายังไงฮะเรามองนี้ยังไงฮะ
เอาว่าพื้นที่หลักอย่างเช่นจังหวัดสุพรรณบุรีที่พวกเราได้มีโอกาสรับใช้พี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณมาตั้งแต่สมัยพ่อบรรหารนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าอย่างเช่นในจังหวัดสุพรรณบุรีทั้ง5เขตนะครับอันนี้ผมปกป้องด้วยชีวิต
ค่ะ
นะครับอันนี้ถ้าจะ
โอ้ปกป้องด้วยชีวิตเลย
ให้เสียสักหนึ่ง อันนี้ถ้าจะให้เสียสักหนึ่งเขตในสุพรรณเนี่ยรอให้ดินกลบหน้าผมก่อนดีกว่า
โอ้นี่คุณผู้ฟังประกาศเดี๋ยวแล้วเคลียร์หรือยังระหว่างเที่ยงธรรมกับโพธสุทนเนี่ย
อ๋ออันนี้ไม่ต้องห่วงครับตราบใดที่ศิลปอาชายังอยู่จะเป็นกันชนแล้วก็จะเป็นกาวใจให้ระหว่างทั้งโพธสุทนและเที่ยงธรรมครับ
ยังไงฮะยังไงฮะ คนเดิมไหมคะคนที่จะลง หรือว่ายังไงคะ
น่าจะเป็นคนเดิมครับน่าจะเป็นคนเดิมซึ่งเดี๋ยวเราก็จะค่อยแก้ปัญหากันไปปัญหามีไว้แก้ครับแต่รับประกันได้ว่าทุกปัญหาผมแก้ได้ทุกปัญหามีทางออก
เรียนถามนิดนึงอย่างคุณยุทธนาเองซึ่งเป็นหลานคุณประภัส
ไม่ใช่ทุกทางออกมีปัญหาครับ
แล้วก็อยู่กับคุณธรรมนัส
ครับ ครับ
ซึ่งไม่ใช่พรรคชาติไทยพัฒนาแน่นอน จะกลับมาไหมหรือยังไงคะ
ครับ อันนี้การเมืองเป็นเรื่องของเหมือนลูกกลมๆครับเราบอกลำบากคนที่เคยอยู่กับเราอาจจะไม่ได้อยู่หรือว่าคนที่ไม่ได้อยู่กับเราท้ายที่สุดอาจจะกลับมาก็ได้แต่ท้ายที่สุดการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรถ้าหากว่าเราสามารถทำงานด้วยกันและลดความขัดแย้งที่สามารถเกิดขึ้นในสังคมการเมืองไทยได้ผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่ควรจะกระทำนะครับ
ค่ะ เรื่องของวันนี้เนี่ยพอถึงวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าท่านนายกชัดเจนนะแล้วก็ประกาศ ตัวบอกนี่จะลงนอกจากลงแคนดิเดตนายกแล้ว ยังจะลงปาร์ตี้ลิสต์ด้วยก็คือเป็นนักการเมืองเต็มตัว
ครับ ได้ยินข่าวเช่นกันครับ
อันนี้มีผลอะไรไหมคะ
ก็ไม่มีผลครับเพราะว่าผมเองก็คงจะเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งเช่นกันต้องเรียนว่า ทุกท่านเนี่ยทุกคนเนี่ยนะครับเมื่อลงเข้าสู่สนามการเมืองเวลาเข้าสู่สนามเลือกตั้งแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันเท่ากันหมดนะครับคงจะไม่มีใครใหญ่กว่าใครจนกระทั่งว่าเข้ามาทำงานในรัฐบาลชุดหน้าแล้วเราก็มาว่ากันใหม่นะครับ
ในส่วนของพรรคเองเนี่ยเรื่องของขั้วการเมือง ยังไงคะเพราะว่าต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก็คือ
ครับ
พรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยนะพรรคไม่ได้ใหญ่มากหรอกแต่เป็นรัฐบาลตลอด เราวางเกณฑ์ตรงนี้ยังไงเพราะตอนนี้เนี่ยเขาประกาศพรรคประชาธิปไตยพรรค
ครับ
ฝั่งเผด็จการพรรค ในมุมของ
ผมคิดว่า
ชาติไทยพัฒนายังไง
ถ้าจะมาบอกว่าแบ่งเป็นภาคประชาธิปไตยหรือภาคเผด็จการเนี่ยการที่พี่น้องประชาชนกว่า 40 ล้านคนมาแสดงใช้สิทธิ์ออกเสียงเนี่ยนะครับในการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ยผมถือว่ามันเป็นการใช้สิทธิ์ตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขอย่างสมบูรณ์นะครับดังนั้นเมื่อเข้ามาแล้วจะบอกว่าเป็นประชาธิปไตยหรือเป็นเผด็จการผมคิดว่าอาจจะผมขออนุญาตมองเห็นต่างไม่เห็นด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่พอเข้ามาทำงานแล้วนั้นเนี่ยจะอยู่ฝ่ายใดอย่างไรคิดว่าการใช้นโยบายที่เราหาเสียงช่วงนี้นะครับอย่างของพรรคชาติไทยพัฒนาเราใช้นโยบาย Wow Thailand หรือว่าที่มาจากคำว่า Wealth Opportunity แล้วก็ Welfare for All นั้นเนี่ยการที่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนั้นเป็นแนวนโยบายที่จะต้องได้รับการขานรับจากการเข้าร่วมรัฐบาลในครั้งหน้าถ้าหากว่าแนวนโยบายของเราไม่ได้รับการขานรับหรือว่าไม่ได้มีการสานต่อก็ไม่จำเป็นจะต้องเข้าอยู่ร่วมรัฐบาลนะครับเพราะว่าพรรคชาติไทย
อันนี้คือเงื่อนไขเดียว หรือว่ายังไงคะ
ใช่ครับเพราะว่าถูกต้องครับเพราะว่าแนวการทำงานของชาติไทยพัฒนานั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับการแก้ปัญหาเรื่องการเกษตรใช้การเกษตรรุ่นใหม่การใช้คาร์บอนเครดิตเข้ามาการหาแหล่งน้ำบาดาลทั่วประเทศให้กับพี่น้องประชาชนการส่งเสริมพันธุ์ข้าวปลูกกว่า60ล้านไร่ในประเทศไทยรวมทั้งการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเพาะปลูกนะครับหรือแม้แต่การขยายไฟฟ้าการเกษตรทั่วประเทศรวมไปถึงการให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนผู้สูงอายุที่เกษียณอายุราชการแล้วที่วันนี้ประเทศไทยเป็นประเทศสังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับหรือแม้แต่การดูแลท้องถิ่นต่างๆเหล่านี้นโยบายเหล่านี้จะต้องได้รับการขานรับในรัฐบาลชุดหน้าในการที่เราจะทำงานด้วยนะครับ
ค่ะ เงื่อนไขอื่นไม่มีแล้วกับเพื่อไทยกับก้าวไกลทำงานด้วยกันได้ไหมคะ
เราเอางานเป็นตัวตั้งนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักของพี่น้องประชาชนคนไทยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับอันนี้คือ deal breaker สถาบันคือหัวใจสำคัญของชาติไทยพัฒนาตั้งแต่สมัยได้บรรหารมาจนถึงวันนี้ถึงวราวุธก็ยังคงมีสถาบันอยู่ในหัวใจแล้วก็เทิดไว้เหนือหัวตลอดเวลาครับ
แล้วพรรคที่เขาแก้112จะยังไงฮะรัฐมนตรี
ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละพรรคนะครับแต่ว่าก็คงจะ
แล้วเราร่วมงานกับเขาได้ไหมคะเราจะหนุนไหมถ้าเราจะร่วมรัฐบาล อันนี้ฉันก็ถามเผื่อเพราะว่า
ผมคิดว่าก็ค
เราไม่รู้ว่าใครได้ไม่ได้
งจะเป็นคนละแนวทางของชาติไทยพัฒนาอย่างที่ได้เรียนไปว่าเรามีแนวนโยบายที่ชัดเจนนะครับถ้าหากว่าแนวนโยบายไม่ตรงกันก็ไม่ได้มีความคือชาติไทยพัฒนาไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องเป็นรัฐบาล ผมคิดว่าเราเป็นพรรคพรรคเดียวที่เราเคยเป็นมาหมดแล้วนะครับเราเคยเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านเราเคยเป็นแกนนำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเราเคยเป็นพรรคร่วมรัฐบาลในขณะอย่างเช่นปัจจุบันและเราก็เคยเป็นแกนนำพรรครัฐบาลเราเคยมีนายกรัฐมนตรีถึง2ท่านคือพลเอกชาติชายชุนหวันแล้วก็พ่อบรรหารดังนั้นเราเป็นมาหมดแล้วครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
จะเป็นอะไรอีกก็ไม่ได้ตื่นเต้นแล้วแต่การทำงานแล้วก็แนวทางนะครับแล้วก็ปณิธานของพรรคนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
พูดได้อย่างนี้ได้ไหมคะว่าถ้าต้องแก้112พรรคยอมไม่ร่วมรัฐบาล
ก็ถูกต้องครับถ้าแก้112ชาติไทยไม่เอาด้วยครับ
ชัดเจนนะแต่ว่าในส่วนของจับขั้วอย่างอื่นไม่มีปัญหา
ครับ
คุยได้หมด
ขึ้นอยู่กับเนื้องานครับขึ้นอยู่กับเนื้องาน
ค่ะก็ต้องรอติดตามนะแล้วจะมีนโยบายมีอะไร
ครับ
เดี๋ยวก็มาเล่าสู่กันฟังนะรัฐมนตรีขอบพระคุณมากเลยค่ะ
โอ้มีเยอะเลยครับคุณบทครับขอบคุณมากครับ
ได้เลยแล้วมีโอกาสได้จะต้องรบกวนอีกนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณบทครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ